สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดโควิดเสียชีวิต พ่อน้องบิว หนึ่งในเด็ก สิบสาม หมูป่า ถ้ำหลวง เชียงรายดับหนึ่งราย พ่อน้องบิว หนึ่งในเยาวชน สิบสาม หมูป่าถ้ำหลวง ติดโควิดเสียชีวิต แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงรายเพิ่มอีกหนึ่งราย โดยทราบชื่อว่านายอดิศักดิ์วงสุขจันทร์ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นประธานชมรมผู้ปกครอง สิบสาม ถ้ำหลวง โดยเป็นบิดาของนายเอกรัฐ วงสุขจันทร์ หรือน้องบิว ซึ่งเป็นหนึ่งในเยาวชน สิบสาม หมูป่า ที่เคยประสบเหตุติดอยู่ในถ้ำหลวงอุทยานแห่งชาติ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย เมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยนายอดิศักดิ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และถูกส่งตัวเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ แต่ได้เสียชีวิต ล่าสุดเจ้าหน้าที่สมาคม สิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัย ได้นำศพไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพตามหลักสาธารณสุข ณ ฌาปนกิจสถานวังดิน ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย ในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาที่ผ่านมา ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของญาติมิตร ทั้งนี้นายอดิศักดิ์มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี แต่ได้มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดเชียงราย และด้วยความที่เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี จึงได้รับการยกให้เป็นประธานชมรมผู้ปกครอง สิบสาม ถ้ำหลวง และทำงานอยู่ที่อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ก่อนจะย้ายไปเป็นลูกจ้างที่ตม.แม่สาย ก่อนจะเสียชีวิต ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายแจ้งว่ามียอดผู้ติดโควิด สิบเก้า ยืนยัน อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มขึ้นจำนวน สิบห้า ราย อยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงราย สิบ ราย แม่จันสาม ราย แม่สาย หนึ่ง ราย และอำเภอเชียงของ หนึ่ง ราย ส่วนผู้ติดเชื้อเข้าข่ายหรือ เอ ที เค มีเพิ่มจำนวน แปดสิบ ราย โดยอยู่ในเขตอำเภอเมืองเชียงราย สี่สิบเอ็ด ราย แม่จันสิบ ราย เชียงของ สิบ ราย แม่ฟ้าหลวง เจ็ด ราย แม่สาย สาม ราย และอำเภอเถิง สอง ราย อำเภอพาน หนึ่ง ราย อำเภอขุนตาล หนึ่ง ราย อำเภอเวียงชัย หนึ่ง ราย ขณะที่มีผู้เสียชีวิตสะสมรวม เก้าสิบแปด ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ